มาถึงแล้วมีปัญหาเน่ดูหน้าอีพ่ออีแม่มันนี้อุ้ย
เอารถมา
<laughs>
เอารถมา
ใครมีปัญหาทำยังไงลืมนมฮะ
ไม่รู้แม่มิวไม่เตรียม
โอ้โห โทษกันไปโทษกันมา สวสวยดูหน้าดิเนี่ยเอาเอานี่ค่ะ
Bort med telefon!
ยาดา โอ้โห ลูก โอ้โห ใส่กางเกงขาดไปถอดเดี๋ยวนี้
นี่เนี่ย
ตายเลยแม่งไม่มีตังค์ซื้อกางเกงใส่ให้ไหมไง
มันเป็นสไตล์
โอ้โห แม่งซื้อเกงขาดยายไม่เอา
เย้เย้เย้
แพง
โอ้โหยาดาใส่กางเกงขาด อุ้ยไข่หน้าไข่ตายายหมดเลยนะยาดายาดา อยู่ใส่กางเกงขาดไข่หน้าไข่ตายายหมดเลยเนี่ย ดูอะไรนักหนานี่แม่ลูกอ่อนลูกหลานมาถึงแล้วนะฮะ อะไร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 
Big baby.